อัปเดตชุด ผสมนะครับวันนี้ วันที่3พฤษภาครับดุจัด ใกล้ไม่ได้เลย อันนี้ลูกดำลือลั่นนะครับดำลือลั่นดำเจาะเกาะครับ ตอนนี้ เข้าผสมกับแม่พิเศษนะครับ จากเพชรนำโชคครับ ขอนแก่นของเสียเปิ้ลครับ แม่นี้เป็นลูกสาวเจ้าหลังเขานะครับค่าตัว1 ล้าน หลังเขาธิดาสวรรค์นะครับ ลูกเทพสาลอยนะครับพิเศษนะครับเพิ่งเป็นทำเป็นชุดแรกแม่นี้จ่ายลูกดีมากนะครับ จ่ายลูกสวย สายเดียวกันกับเจ้าฉลามขาวนะครับ เจ้าฉลามขาวก็เป็นลูกของ เจ้าหลังเขานะหลังเขาธิดาสวรรค์ครับลูกเทพ สาลอยลูกเทพนะครับของโอรสสวรรค์เหมือนกันครับ ใกล้ไม่ได้ครับดุจัดปากคอยสายดุ กว่าจะเอาเข้ากันได้ สุดยอดครับสนใจสั่งจองมานะครับราคาเบาๆชุดนี้ชุดพิเศษ เบอร์แข้งนะครับสุดยอดเลยดำลือลั่นดำจอกกว่านะครับ สายดำๆดูเสื้อขาดหมดแล้ว อะไรกันเนี่ย ส่วนไก่หนุ่มตอนนี้นะครับหมดไปแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายส่งเมื่อวานใน2ตัวสุดท้าย สนใจทักมานะครับราคาเบาๆ โอ้ยตรวจ 093 384 9597 นะครับ เหลือแต่ไก่ลูกไก่นะครับ2 เดือน3 เดือน4 เดือนรุ่นนี้นะครับสนใจทักมาได้นะครับราคาเบาๆใกล้ไม่ได้ครับดุจัดประเทศไทย